สวัสดีค่ะก็ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะในคลิปนี้ก็จะพาลูกค้าชมรถสวยๆพร้อมกันทีเดียวสองคันเลยนะคะแต่จะเป็น Revo Double Cab สองจุดสี่ Rocco รุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดเหมือนเหมือนกันแล้วก็เป็นสีดำเหมือนกันทั้งคู่นะคะแต่ที่อยากให้ดูนะคะเพราะว่าสองคันนี้นะคะมีดีไซน์สไตล์การตกแต่งที่คนละสไตล์กันนะคะลูกค้าของก็หลายๆท่านหรือว่าลูกค้าทางบ้านที่โทรเข้ามาสอบถามเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะลังเลนะคะแล้วก็ตัดสินใจยากมากๆสำหรับการเลือกติดตั้งอุปกรณ์ในแต่ละชิ้นเพราะว่าไม่รู้ว่าติดตั้งออกมาแล้วหรือถ้าเราไม่ติดตั้งเนี่ยแบบไหน จะสวยตามแบบที่ตัวเองชอบฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวลูกค้าลองดูได้เลยนะคะก็จะเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆนะคะว่าระหว่างสองสไตล์นี้เนี่ยสไตล์ไหนจะโดนใจตัวเองมากที่สุดจะได้ดูเป็นแนวทางกันไปชมกันเลยนะคะ เริ่มจากคันนี้ก่อนเลยต้องบอกก่อนว่า Rocco ของเราเนี่ยมีดีไซน์บึกบึนแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่คันนี้ของก็ลูกค้าชอบให้แข็งแกร่งบึกบึนมากกว่าเดิมลูกค้าก็เลยเลือกติดตั้งเป็นจมูกรถของ Mountain X ชิ้นนี้ค่ะ นี่เลยรถสีดำเงาแต่นะคะจมูกรถเป็นสีดำด้านนะคะก็จะดูแมนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนว่าจมูกรถของ Mountain X จะตัดด้วยสัญลักษณ์ตัว X ที่เป็นสีแดงเพิ่มความโดดเด่นมาแต่ไกลให้กับตัวรถของเราเลยค่ะ มาพร้อมด้วยคิ้วไฟตัดหมอกของ Mountain X นะคะ แต่สัญลักษณ์เนี่ยเขาจะเป็น Forteza ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสงสัยทำไมก็แจ้ง Mountain X ทำไมสัญลักษณ์เป็น Forteza นั่นก็คือเป็นแบรนด์ของ Forteza แต่ว่าชุดที่ติดเนี่ยเป็นชุด Mountain X ของแบรนด์ Forteza ฉะนั้นเห็นไหมคะ ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะไฟที่มีความสวยงามอยู่แล้วเวลาติดคิ้วไฟที่เป็นสีดำด้านเนี่ยคิ้วไฟของ Mountain X เขาจะโฉบเฉี่ยวโคมไฟของเราก็จะดูมีมิติแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันอีกคันนึงนะคะ ไม่มีการติดจมูกรถไม่มีการติดคิ้วไฟหน้า แต่ถามว่ายังคงบึกบึนแข็งแกร่งไหมแน่นอนค่ะ Rocco เนี่ยดีไซน์การ ดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยเน้นความแข็งแกร่งบึกบึนมาจากโรงงานอยู่แล้วฉะนั้นต่อให้ลูกค้าไม่ติดมันก็ยังคงให้ความแข็งแกร่งแต่เป็นแข็งแกร่งแบบเรียบหรูนะคะเพราะว่าโคมไฟหน้าเห็นไหมคะเวลาไม่ติด โคมไฟเนี่ยก็จะโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ฝากระโปรงหน้าของเราก็จะดูดำเงางาม แบบคันนี้นี่ถ้าใครชอบเรียบเรียบหรูๆที่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่งก็ เลือกแบบคันนี้ได้นะคะสองคันนี้ติดโช้คฝากระโปรงหน้าเหมือนกันทั้งคู่เดี๋ยวก็จะเปิดคันฝั่งซ้ายให้ดูนะคะ นี่ Rocco เนี่ยจะมีผ่อนแรงฝาท้ายมาแล้วนะคะ แต่ว่าโช้คฝากระโปรงหน้าไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ก็เลยเลือกที่จะติดตั้งให้ลูกค้าเพราะว่ามันเบาแรงจริงๆนะคะก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะปกติก็ไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อติดโช้คฝากระโปรงเข้าไปนะคะ แค่สอดมือ ดีดขึ้นไปเนี่ยก็คือสะดวกสบายเบาแรงเอามากๆเลยเวลาปิดนะคะ ง่ายเหมือนกันค่ะนี่เห็นไหมคะประมาณหนึ่งฝ่ามือ ใช้แรงกดทีเดียวก็สามารถปิดสนิทได้แล้วค่ะ นะคะ ของคัน Rocco ที่มีมาจากโรงงานนะคะก็คือจะมีคิ้วไฟตัดหมอกนะคะ มีมาอยู่แล้วนะคะ มีคิ้วซุ้มล้อมาอยู่แล้ว นะคะอันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานนะคะแต่คันฝั่งซ้ายต้องบอกว่าคันฝั่งซ้ายเนี่ยตรงกับข้างประตูเขาไม่ได้มีการติดตั้งอะไรเพิ่มเพราะว่าคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอารถของเขาไปติดสติกเกอร์ที่ตามดีไซน์ที่เขาจะไปเลือกเองนะคะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ติดอะไรทั้งสิ้นนะคะบริเวณนี้ถ้าลูกค้าไม่ติดก็คือ จะดูเรียบหรูแบบนี้นะคะและคันนี้ติดเป็นเบ้ามือจับสปอร์ตของโตโยต้าค่ะ เบ้ามือจับอย่าลืมว่ามีทั้ง เบ้ามือจับสปอร์ตเบ้ามือจับโครเมียมลายเคฟล่าลายหมากรุกหรือจะเป็นฟิล์มใสธรรมดาก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะทุกชิ้นเป็นของแท้โตโยต้าทั้งหมดนะคะแต่ว่าชิ้นที่ขายดีของก้อที่สุดก็คือจะเป็นเบ้ามือจับสปอร์ตของแท้โตโยต้าเห็นไหมคะคันนี้ก็เลือกไปติดเป็นเบ้ามือจับสปอร์ตแท้ของโตโยต้าเหมือนกันค่ะ แต่คันฝั่งซ้ายที่ก็บอกว่าเขาจะไปติดสติกเกอร์นะคะแต่คันฝั่งขวาเขาไม่ติดสติกเกอร์แต่เขาเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวรถของเขาด้วยการติดคิ้วกันกระแทกชิ้นนี้ค่ะ นี่ มันก็จะดูเข้าชุดกันกับซุ้มล้อ ดูเข้ากันกับเบ้ามือจับสปอร์ตนะคะ ชิ้นงานมันจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์เงิน ที่จริงมันจะมีตัดด้วยสีแดงด้วยก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วชิ้นงานของโตโยต้าเนี่ยต่อให้รถเราเป็นสีอะไรเนี่ยมันก็เข้าได้เข้ากันได้กับรถทุกสีเลยนะคะสองคันนี้ติดเป็นชุดตกแต่งราวหลังคาแท้โตโยต้าเหมือนกันค่ะ เลือกสีเดียวกันทั้งคู่เลยนะคะราวหลังคาที่จริงจะมีสีส้มด้วยแล้วก็จะมีสีเงินด้วย ตัวนี้ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะคะ ไม่ได้มีการเจาะตัวรถนะคะ ฉะนั้นเห็นไหมว่าราวหลังคาไม่ว่าจะเป็นรถสไตล์แบบลุยๆนะคะ หรือจะเป็นรถสไตล์แบบเรียบหรูชุดตกแต่งราวหลังคาเนี่ยสามารถเข้ากันได้กับทั้งสองสไตล์เลย นะคะ ฟิล์มนะคะ ติดฟิล์มเซรามิก Hi-Kool นะคะ ทั้งคู่เลือกความเข้มเหมือนกันนะคะ อยู่ที่สามบานหน้า หกสิบ แล้วก็รอบคัน แปดสิบ นะคะ เพราะว่าเป็นความเข้มที่ก็จะแนะนำลูกค้าเป็นสัดส่วนมาก เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาในเกี่ยวกับการมองทัศนวิสัยนะคะ เวลาขับขี่นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ คันนี้จะมีการติดกล้องนะคะ คันนี้ติดกล้องหน้าอย่างเดียว คันนี้เลือกติดกล้องบันทึกหน้าและหลัง อันนี้ก็ลูกค้าเลือกเอาตามความจำเป็นตามความต้องการของลูกค้าเอานะคะ แต่ว่าเหมือนที่บอกว่าก็อาจจะไม่ได้เปิดดูภายในหรือว่ารีวิวสเปคอะไรให้ดูเพิ่มเติมแล้ว เดี๋ยวคลิกไปดูในลิงก์ที่ก็จะแปะเอาไว้ให้สำหรับสเปคนะคะ สองคันนี้ติดกันสาดแท้โตโยต้าเหมือนเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ นี่ อันไหนของแท้เราก็บอกของแท้นะคะลูกค้า สวยงามกันทั้งคู่เลย นะคะ มีการติดฝาถังน้ำมันโครเมียม แต่คันฝั่งซ้ายของก็เขาไม่ติดฝาถังโครเมียมนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปเอาไว้ให้ดูนะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าที่จริงอ่ะฝาถังน้ำมันโครเมียมก็สวยเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวเขาจะไปติดสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ของเขาเขาจะ ติดมาถึงฝาถังเขาก็เลยไม่ติดฝาถังนะคะสำหรับคันนี้ แต่คันนี้เนี่ยก็คือเขาออกรถไปเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ไม่มีไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว แล้วเขาชอบสไตล์เรียบหรูนะคะเขาก็เลยเลือกที่จะติดฝาถังน้ำมันโครเมียมไปตั้งแต่ต้นค่ะ ที่มีมาอยู่แล้วของ Rocco ย้ำอีกทีนึงว่าก็จะมี roll bar ชิ้นนี้เลย ชิ้นพระเอกของ Rocco มีสติกเกอร์มาแล้วเดิมๆทั้งคู่ค่ะสติกเกอร์ Rocco ค่ะ นะคะ คันนี้เมื่อกี้มีติดคิ้วไฟหน้าของ Mountain X นะคะ แต่นะคะ ลูกค้าเลือกติดคิ้วไฟท้ายของแท้โตโยต้าสีดำด้านค่ะ นะคะเหมือนที่เคยรีวิวให้ลูกค้าชมถ้าเป็นคิ้วไฟท้ายของ Mountain X อ่ะมันจะโฉบเฉี่ยวมากๆแต่ว่ามันจะล้ำตัวอักษรไปนิดนึงก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะแต่ลูกค้าบางท่านอ่ะเขาไม่อยากให้บดบังตัวอักษรเขาก็เลยจะเลือกคิ้วไฟท้ายเป็นของแท้โตโยต้าซึ่งเวลามองกันแล้วเนี่ยมันก็จะดูเป็นชุดเดียวกันกับของ Mountain X ไม่ได้ดูแตกต่างอะไรกันแต่อย่างใดเลยค่ะนะคะคันนี้ก็ไฟเขาก็จะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะดูแมนดูมีมิติ สปอร์ตมากยิ่งขึ้น นะคะ ที่จริงมีทั้งสีโครเมียมสีเทาเงาแล้วก็ดำด้านแต่ในขณะเดียวกันฝั่งขวาของก็ลูกค้าเห็นไหม ฝั่งขวาไม่ได้ติดคิ้วไฟท้าย ลูกค้าชอบแบบเรียบๆหรูๆค่ะนะคะถ้าลูกค้าไม่ติดโคมไฟของเราเป็น แอล อี ดี Light Guiding อยู่แล้วให้ความสวยงามให้ความสวยหรูไปในตัวอยู่แล้วนะคะถ้าไม่ติดก็จะสวยงามหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ นะคะสองชิ้นที่ติดอุปกรณ์มาเหมือนเหมือนกันก็จะเป็นชุดครอบฝาท้ายกระบะชิ้นนี้ค่ะ ของแท้โตโยต้า ติดทั้งสองคันเลยนะคะนอกเหนือจากว่าสวยงามแล้วนะคะเวลาติดเข้าไปเนี่ย ฝาท้ายกระบะของเราเวลาเราบรรทุกของนะคะพาดของมาปุ๊บมันก็จะช่วยป้องกันรอยขูดขีขูดขีดข่วน <laughs> ที่จะไปกระทบกับตัวฝากระโปรงของเรานะคะแล้วก็ เปิดให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตัว Rocco จะมีผ่อนแรงฝาท้ายมาแล้วจากโรงงาน ทั้งคู่แต่โช้คฝากระโปรงหน้าไม่ได้มีมาจากโรงงานนะคะก็ก็เลยติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าค่ะ นี่เป็นยังไงคะอย่าว่าแต่ลูกค้าเลยสำหรับก็เองก็ก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะคะเพราะว่าสวยทั้งคู่เลยสวยไปคนละแบบคนละสไตล์นะคะใครชอบแบบไหนก็ก็ก็หวังว่าคงจะได้ดูเป็นแนวทางแล้วก็ตัดสินใจเลือกแต่งรถของตัวเองได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะและอย่าลืมว่านะคะช่วงนี้ใครกำลังสนใจรถอยากได้รถไว้ใช้นะคะต้องรีบตัดสินใจนิดนึงแคมเปญช่วงนี้ร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะคะไม่ร้อนแรงช่วงนี้ก็ไม่รู้จะช่วงไหนแล้วนะคะช่วงนี้ปลายปีแล้วอย่าลืมว่าแคมเปญนะคะสองคันนี้สามารถใช้เงินเพียงแปดร้อยบาทได้เลยนะคะเงื่อนไขเหมือนเดิมนะคะย้ำกันให้อีกครั้งหนึ่งเพียงลูกค้ามีสำเนารถยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นรถของโตโยต้าหรือยี่ห้อใดๆก็ตามนะคะครอบครองที่เป็นชื่อตัวเองเกินสองปีนะคะหรือนะคะเป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทอายุงานเกินสองปีนะคะ ก็สามารถใช้เงินออกรถแปดร้อยได้เลยและอย่าลืมว่าถ้าเราจะใช้เงินออกรถน้อยสุดเพียงแปดร้อยบาทประวัติเครดิตเราต้องดีแล้วก็รายรับเราต้อง cover ด้วยรายละเอียดลึกๆเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งเป็นเคส by เคสนะคะแล้วก็นะคะลูกค้าท่านไหนอยากใช้เงินดาวน์นะคะช่วงนี้ยังคงสามารถใช้ได้อยู่สำหรับใช้เงินดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำแบ่งจ่ายสี่ปี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังใช้ได้แน่นอนนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนอาจจะมองว่า สี่ ปีมันผ่อนหนักไปอะไรยังไงจะเลือก ห้า ปี หก ปี ดอกเบี้ย ศูนย์จุดนิดๆก็แทบจะไม่เสียดอกเบี้ยเหมือนกันนะคะ ยังไงลองปรึกษากันเข้ามาดูนะคะ ยังไงก็ฝากสไตล์การตกแต่งรถเอาไว้ให้ชมกันนะคะ แล้วก็ฝากแคมเปญเอาไว้ให้จะได้รีบตัดสินใจกัน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะใช้รถยังไงอย่าลืมว่า เผื่อเวลานิดนึงเพราะว่ามีลูกค้าคิวจองเข้ามาเยอะด้วย แล้วก็สถานการณ์ไม่ปกติด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้านะคะ มีรถสวยๆมาให้ชมกันไว้แน่นอน อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ